แรงอ่อนเป็นแรงพื้นฐานในธรรมชาติที่เกิดขึ้นภายในนิวเคลียสของอะตอม ทำหน้าที่ยึดเหนี่ยวนิวคลีออนที่อยู่ติดกันให้อยู่รวมกันในนิวเคลียส เป็นแรงที่เกี่ยวข้องกับการสลายให้อนุภาคบีตาของนิวเคลียสของธาตุกัมมันตรังสี ทำให้นิวเคลียสมีเสถียรภาพมากขึ้นค่ะ และเป็นแรงที่เกิดขึ้นในระยะทางที่สั้นมากๆ ระหว่างนิวคลีออนที่อยู่ติดกัน เมื่อพ้นระยะทางค่าหนึ่งไปแล้ว ผลของแรงอ่อนจะหมดไป ต่างจากแรงโน้มถ่วงและแรงแม่เหล็กไฟฟ้าที่สามารถเกิดขึ้นได้ แม้จะมีระยะทางที่ไกลมากๆ แรงอ่อนทำให้เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์แบบฟิวชันบนดวงอาทิตย์ ที่ทำให้แสงและพลังงานมาหล่อเลี้ยงสิ่งมีชีวิตบนโลก และยังเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ธาตุกัมมันตรังสีที่อยู่บริเวณชั้นแมนเทิลและชั้นเปลือกโลก มีการแผ่รังสีบีตาตลอดเวลา ทำให้ใต้ผิวโลกมีอุณหภูมิหลายพันองศาเซลเซียส และเกิดการถ่ายโอนความร้อนไปยังพื้นผิวโลก ทำให้พื้นผิวโลกไม่มีสภาพเป็นน้ำแข็ง และทำให้โลกมีสภาวะเหมาะสมกับสิ่งมีชีวิต อีกทั้งแรงอ่อนยังช่วยให้นักโบราณคดี และนักวิทยาศาสตร์สามารถหาอายุของวัตถุโบราณ หิน และแร่ธาตุต่างๆ ทางธรณีวิทยาได้เป็นอย่างดี และด้วยคุณสมบัติที่แตกต่างจากแรงอื่นๆ นักวิทยาศาสตร์จึงได้จัดแรงอ่อนเป็นหนึ่งในสี่แรงพื้นฐานในธรรมชาติค่ะ ค่ะ เรามาสรุปสาระสำคัญเกี่ยวกับแรงอ่อนกัน หนึ่ง แรงอ่อนเป็นแรงที่เกี่ยวข้องกับการสลายให้บีตาของนิวเคลียสของธาตุกัมมันตรังสี ทำให้นิวเคลียสมีเสถียรภาพมากขึ้น สอง แรงอ่อนเป็นแรงที่ส่งผลเฉพาะในระดับภายในนิวเคลียสเท่านั้น สาม แรงอ่อนสำคัญกับการเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์บนดวงอาทิตย์ ทำให้มีแสงและพลังงานจากดวงอาทิตย์ที่ถ่ายโอนมายังโลก สี่ แรงอ่อนเกี่ยวข้องกับการสลายของธาตุกัมมันตรังสี ที่ทำให้เกิดความร้อนใต้ผิวโลก ช่วยทำให้โลกมีสภาพเหมาะสมกับการดำรงชีวิต และใช้ในการหาอายุของซากดึกดำบรรพ์วัตถุโบราณค่ะ ค่ะ เรามาต่อกันด้วยแรงโน้มถ่วงนะคะ แรงโน้มถ่วงคือแรงดึงดูดของโลกที่กระทำต่อมวลวัตถุทุกชนิดบนโลก และวัตถุที่อยู่ใกล้ผิวโลก โดยจะดึงดูดวัตถุซึ่งกันและกันเข้าสู่ศูนย์กลางของโลก และวัตถุต่างๆตกลงสู่พื้นโลกเสมอ และทำให้วัตถุมีน้ำหนักด้วยค่ะ ค่ะ เราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าในโลกของเราเนี้ยมีแรงโน้มถ่วงอยู่ นั่นก็เป็นเพราะว่านักวิทยาศาสตร์คนนี้ค่ะ เซอร์ไอแซค นิวตัน เป็นนักวิทยาศาสตร์คนแรกที่ค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลก และเป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งด้านคณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ และฟิสิกส์ รวมทั้งค้นพบและสร้างกฎแรงโน้มถ่วงสากล ซึ่งการค้นพบของเขาเป็นการค้นพบโดยบังเอิญค่ะ เพราะว่าเขาไปนั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิล แล้วก็สังเกตเห็นว่าผลของแอปเปิลเนี้ยหล่นลงมาที่พื้นดิน เขาก็เลยสงสัยว่าทำไมถึงตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ทำไมทุกอย่างจะต้องตกลงมาสู่ที่พื้นโลก พอเขาเกิดความสงสัยเขาก็เลยตั้งคำถาม แล้วก็มีการศึกษาทดลองจนสรุปได้ว่า วัตถุทุกอย่างจะต้องออกแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน เหมือนกับแรงโน้มถ่วง ที่กระทำต่อวัตถุทุกอย่างในโลกนั่นเองค่ะ และนี่จึงเป็นข้อสรุปของกฎแรงโน้มถ่วง ค่ะ ต่อมาแรงดึงดูดที่โลกกระทำต่อวัตถุหนึ่งทำให้วัตถุมีน้ำหนักเช่น การยกโต๊ะ การยกน้ำหนัก และการยกตู้เย็นเป็นต้น น้ำหนักของวัตถุขึ้นอยู่กับแรงโน้มถ่วงและมวลของวัตถุ โดยตำแหน่งที่มีแรงโน้มถ่วงเดียวกัน วัตถุที่มีมวลมากจะมีน้ำหนักมาก ส่วนวัตถุที่มีมวลน้อยจะมีน้ำหนักน้อยค่ะ และนอกจากนี้ถ้าโลกของเราไม่มีแรงโน้มถ่วง ทั้งตัวเราและสิ่งของต่างๆ ก็จะอยู่ในสภาพไร้น้ำหนัก หรือไม่มีน้ำหนักเบา เช่น ในอวกาศมีสภาพไร้น้ำหนัก คนและวัตถุต่างๆ จึงอยู่ในสภาพไร้น้ำหนัก ทำให้ลอยเคว้งคว้างและเคลื่อนที่ลำบากค่ะ หรือว่าจะเป็นการสร้างบ้าน ขับรถ ปลูกต้นไม้ เล่นกีฬา หรืออื่นๆ ถ้าไม่มีแรงโน้มถ่วงเราจะไม่สามารถทำกิจกรรมทุกอย่างได้ค่ะ เพราะว่าเราจะลอยนั่นเอง วัตถุต่างๆที่ปล่อยจากที่สูงจะตกลงสู่พื้นโลกเสมอ เพราะว่าแรงโน้มถ่วงของโลก หรือแรงดึงดูดของโลกเป็นแรงที่กระทำต่อวัตถุที่มีทิศทางเข้าสู่ศูนย์กลางโลก และเป็นแรงไม่สัมผัส ทำไมถึงบอกว่าเป็นแรงไม่สัมผัส แรงไม่สัมผัสก็คือแรงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติค่ะ เช่น แรงแม่เหล็กไฟฟ้า แรงนิวเคลียร์ หรือแรงอ่อนและแรงเข้มค่ะ ค่ะ แรงโน้มถ่วงมีทั้งประโยชน์และข้อเสีย ประโยชน์ของแรงโน้มถ่วง ทำให้เรายืนอยู่บนพื้นโลกได้โดยไม่ลอยไปลอยมา ทำให้วัตถุหรือสิ่งของต่างๆไม่ลอยไปลอยมา ทำให้น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ทำให้ฝนตกลงมาสู่พื้นโลกและทำให้เกิดแหล่งน้ำ ส่วนข้อเสีย ทำให้เราไม่สามารถกระโดดสูงๆได้มาก ทำให้เรายกสิ่งที่มีน้ำหนักมากๆไม่ได้ ทำกิจกรรมต่างๆที่สวนทางกับแรงโน้มถ่วง จะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยและทำให้ลำบาก เช่น การปีนเขา เดินขึ้นบันได ปั่นจักรยาน เป็นต้นค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ